สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะอยู่ในเกม roblox เช่นเคย วันนี้เรามาเล่นเกมในเกม roblox หาสัตว์เลี้ยงให้ครบ89 ตัว และตอนนี้เขาเราได้หาไปแล้วหาไปก่อนหน้านี้ เฮ้ยค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาทุกคนนะคะ ให้หาไปแล้วนะคะ65อันนี้86แล้ว65 ตัวนะคะเดี๋ยวจะพาไปนะว่ามีตรงไหนบ้าง กดตรงเลย ตรงนี้ค่ะก็คือหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวพาตีแบบนี้ภาพตัวนึงนะคะ แล้วตรงนี้อีกหนึ่งนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไก่นะคะ ห้ามตายก็โอเค เดี๋ยวไปนะ มีม้าทุกคนเขามาเห็นอยู่แล้วแต่คนไม่เห็นนี่แน่นอน อยู่ไหนวะ นี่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  เอ๊ะ พาขึ้นนะคะทุกคน ต้องไปจากตรงนี้นะคะแล้วก็โดด ไปจากตรงนี้แล้วก็โดดอ้า จะยากนิดนึง แล้วใกล้ได้แล้วค่ะ เฮ้ยคนเห็นใช่ไหมมันติดแล้ว นี่ก็จะเห็นวัว นะคะคือจะเก็บแต่ความยากแต่ที่ยากนิดนึง แล้วค่ะ หันไปก็ซื้อตรงใกล้ ก็เลยแบบ easy นะคะเนี่ยค่ะ easy ก็ easy จริง มีอะไรว่างว่าลืมเลย อ่ะ ตรงนั้นอีกนะคะแล้วมันตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ก็อีกหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยว ในตรงนี้ก็ยังมี3ตัวนะคะ ตรงนี้จุดเริ่มต้นอีกหนึ่ง ในน้ำก็มีเยอะอยู่นะบาเดี๋ยวพาไป ในน้ำต้องบรรยายไม่ได้อ่ะนี่หนึ่ง เห็นต่อใช่ไหมคะทุกคน ลงมาหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังมีอีกค่ะปลาหมึกนะคะปลาหมึกตัวใสๆหัวใจสีๆนะคะ ปลาหมึกหนึ่งเก็บแล้วนะคะเก็บแล้ว แล้วในถ้ำนี้ก็มีอีกหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาเข้าไป นี่ก็คือต้นของกูนะคะเข้าไปที่ตรงนี้ค่ะเราจะเห็นประตูใช่ไหมนี่คือแถบด้านบนนะคะ อันนี้ห้ามโดนนะคะห้ามโดนก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะยากนิดนึง แนะนำนะคะให้กดเดินนะคะจะง่ายกว่านะคะ แนะนำของดีนะเนี่ย เห็นไหมคะก็จะมี ปู นะคะ เดี๋ยวพาเข้าตัวตายก่อน ว่ายไปนะครับ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้แนะนำเดินนะคะ ว่ายแบบช้าๆห้ามโดนสีม่วงนะคะ แนะนำนะแต่แบบนี้ค่ะแล้วนี่ก็จะมีอีกหนึ่งตัวยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ นี่ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็ ว่ายก่อนว่ายก่อนว่ายขึ้นก่อน นี่ไม่ว่า นี่ค่ะเข้าไปที่ตรงนี้ คือไงวะ เขา นี่นะคะ มีอีกหนึ่งตัว นี่เราก็ไปสำรวจแล้ว นี่เขาก็จะมีเจ้าเข้มันก็ดำไป ดำก่อนดำก่อน อันนี้ก็จะสับสนนิดนึงนะคะแต่เราว่ายไปก่อน เดี๋ยวมันมีทางให้ไป นะทุกคนตอนแรกก็สับสนอยู่เหมือนกันนั่นเลยไป เดี๋ยวพาไป ติดอีก นี่ค่ะให้แนะนำ เดินนะคะ ให้แนะนำไปช่องที่แบบใหญ่ๆนะคะ ก็จะพบเห็นน้องเต่า แล้วก็ออกมาจากคางก็จะตายนะ มาทุกคนในนี้มีหนึ่งตัว แต่ว่าที่มีรัตตกต้องไม้ก็มีหนึ่งตัว มัน จะเอาไงอ๋อ ให้ขึ้นมาในนี้นะคะ ในนี้ก็มีหนึ่งตัวนะคะ อ๋อที่เจอก็ได้แล้วค่ะ ยังมีอีกนะคะทุกคน อันนี้นะ เอ้า เจอเฉย แถวนี้ก็มีอยู่หนึ่งตัวนะลืมหายไปไหนนะเจ้าหมา มีหมาหนึ่งตัว นี่มาฮีอ่ะ ในอียิปต์นะคะ อียิปต์มีเจ้าเรียกว่าตัวอะไรวะ อ่ะแล้วก็มีฮิวาฟ แล้ววันนี้มีอีกหนึ่งตัวให้เราปีนไปนะคะแต่ว่า เราปีนได้แค่อันนี้นะเนี่ยแบบเนี้ย อะไรนะพุ่งปีนไม่ได้แรดอยู่ในนี้นะคะอาจจะเอาไงครับ มีตรงนั้นอีกหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่ง นะมีช้างอีกหนึ่งนะคะ กด ปุ่มนี้ก็รีบวิ่งไปหรือว่าให้เพื่อนกดก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันคงไม่ทันนะคะ นั่นแหละ แล้วที่นี้ก็มีหนึ่งตัวก็คือน้องงูนะคะเส้นเล็กมากให้แนะนำเดินค่ะ แนะนำนะเนี่ยก็ตรงนี้ก็เหมือนเดิมค่ะปีนป่ายค่ะตรงนั้นก็มีปีนป่ายแล้วบนนี้ก็มีปีนป่ายค่ะ นู่นค่ะไดโนเสาร์เก็บไปแล้วปีนป่ายไปเลยค่ะ ไดโนเสาร์อยู่ฝั่งนู้นนะคะเราสามารถปีนป่ายได้เราค่อยไปไม่ทัวร์ให้นะ มาพร้อมหา ของกันยังคะทุกคนถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ไป พร้อมหาของที่ยังไม่เจอนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะว่ามันอันไหน คือยังไงวะ ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้นะคะแล้วใช่ไหม ลงทัวร์บ้าน ในบ้านนี้เฮ้ยอ้าวอยู่ไหนวะ น่าจะชั้นสอง แม่ อันนี้เหรอ อยู่นี่เหรอ น่าจะอยู่ในนี้อะมั้ง ไม่รู้อะ ลองเดินนะคะ อ๋อใช่เลยค่ะทุกคน มันอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ในน้ำนะเราเก็บไปแล้วมันคือปลา แล้วนี่ก็เอ๊ แต่เราจะมีแค่ตัวเดียว
ไม่ได้อาบน้ำเราจะอาบน้ำแล้วนะ
ทุกคนอันในร้านนะคะเราเปิดเข้าไป นางหนูนะคะที่แอบอยู่ค่ะทุกคนมา ต่อนะคะทุกคน บ้านหลังนี้ อันไหนวะ ค่ะนี่รูปนี้ค่ะเฮ้ยจะ เอาเป็นรูปสัตว์นะคะ ส่วนสุดท้ายก็ไม่ต้องพูดคำพัมเพนะคะคงรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าไม่มีตัวไหนเนาะ ที่มันอยู่ในห้องนี้ทุกคนหาก็กัน อันนี้แน่ แล้ววันนี้ก็ให้ปีนไปจากตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แต่แนะนำนะคะไม่ต้องปีนตรงนั้น จากต้นไม้ตรงนั้นอะนั่นๆๆก้อนหินอะ ปีนเข้ามาปีนนะคะปีนปีนได้แล้วตอนแรกทุกคนก็เหมือนกัน ลืมวันนี้หนึ่งวันนี้ให้เราขึ้นไปนะคะชั้นที่4นะคะแล้วก็กระโดดลงมาห้ามโดนไอ้นี่นะ สีเขียวๆเรียกว่าใบไม้ไม่งั้นเราจะตกลงมานะคะเพราะว่ามันไม่สามารถเหยียบได้ค่ะ มันยังหนึ่งนะคะให้เราปีนนะมันมีตรงนั้นนะคะอีกนะ เหมือนจะมีตรงนี้หนึ่งนะ อันนี้ไงตัวนี้นะคะหนึ่งตัวนะคะ เนี่ยที่นี่อีกหนึ่งนะ ให้เรา ลงกระโดดลงมานะคะโอเคงั้นเราเอามาแล้ว อันนี้เก็บยังอ่ะ อันนี้น่าจะยังไม่เก็บหาก่อนหาปุ่ม หาปุ่มก่อนหาปุ่ม เก็บยังคือตัวอะไร มาทุกคนเราจะไปดูกันนะคะว่าคือตัวอะไร กระต่ายชมพูมาดู เราเก็บไปยังนะกระต่ายชมพูเราเอากบมาจากไหนวะ ทุกคนหาเองได้ไหมอ่ะบางอันเราก็ไม่รู้เหมือนกัน มาจากไหนเอ้ยเจอภาษาอังกฤษไม่ครบ กระต่ายชมพูยังไม่ได้เก็บ hard คือยากนะคะฮัลโหลพี่หาผมไม่เจอ เอาอะไรวะ ก้อนหินทะลุได้เอ้า ทุกคน เจอเต่าแล้วเจอแล้ว อ้ายบังเอิญนะเนี่ย เย้เจอแล้วค่ะตั้งกันนะคะระดับความยากนะคะระดับอะไร ประมาณกลางนะคะ ปีนก่อนปีนก่อน มันมีรูด้วยเหรอวะ มีจริง เช็คตาม เช็คนะคะอ่ะ ถ้าดูอยู่แถวกระต่ายนะคะแต่หาผมไม่เจอนะ แล้วก็ มาหากันนะคะ มัน ลืมบอกนะคะในถ้ำนี้มีอีกหนึ่งตัวนะที่เขากำลังจะพาไปอันนี้นะคะเข้าไปตรงนี้นะเข้าไปตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เอา ตรงตันหรือเข้าไปฝั่งนี้ตรงนี้เข้าไปฝั่งนี้ เข้าไปฝั่งนี้ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ฝั่งนี้แล้วก็ ต้องอะไรแล้ว ค่ะเข้าตรงนี้ เดินไปเองได้ไหมทุกคน ทุกคนดูเดินไปเองได้ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้ว มันคือเขาวงกตอ่ะ มันมีตัวนึง หรือเซ็ต ไปกันเองครับ เก็บอาหารประกันเมจิกแล้วก็อันนี้แล้วนะทุกคนหาแล้วนะก็นี่ผมนะคะไปเอาร้าน เราต้องหาตามสตาร์แบบนี้ ใครรู้นะคะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างคอมเมนต์มาไม่บอกอะ ในนี้ มีอีกหนึ่งตัวนะครับระวังนะ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวอีก ใครรู้แล้วไม่บอกมาเอ้ยอันนี้ก็ตายอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูกันก่อนแล้วเขา มีอันไหนที่เราไม่ได้หานะครับ เอ๊ะในนี้มันต้องอยู่ อันนี้อะไรที่แบบ อยู่ข้างๆกระต่ายสีขาวมัน นะแต่บางกลางก็คงอยู่แบบ อันนี้ป่ะ มันคือตัวอะไรอะ ไม่รู้จัก มันต้องอยู่ในดินหรือเปล่าหาน้องก่อน หากันนะคะทุกคน ต้องหาใต้ดินชอบพับพับพับ ในนี้ไม่เอาหาไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะคะในนี้ ใช่ไหมเดียว ทำไงรู้ หาไม่เจอ ใครรู้ช่วยบอกฉันทีฉันอุตส่าห์บอกไปเยอะเลยเอาแล้วนี่ก็หาไปกันก็ได้นะ ก็เราบางอันก็หาไปก็ขอโทษนะคะทุกคนพอดีมันเล่นเกมก่อน ในนั้นอ๋อในนั้นใครหาแล้วในนั้นมีอีกนะคะทุกคน เพิ่งบอกให้คำกันนะรีเซ็ตตัวเถอะ อย่าเข้าไปอีกเลย ทางออกที่ดีก็มาที่นี่นะคะ จะบอกว่าให้วิ่งอย่าเดินแต่ให้จะแบบทำแบบ วิ่งเถอะ มันจะช้า ถ้าตรงเนี้ยนะ เดิน กี่นาทีไปได้แล้วเนี่ย ไวกว่านั้นเยอะ มันผุพังค่ะ ทำให้เพื่อนนะคะ ทำให้ กดสิจ้า เข้าไปกัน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  โอ้ยก็ฉันมีแล้วในนี้ตัวเรายังไม่หาใช่ไหมมันควรจะ เฮ้ย ในนี้อะไรวะก็เข้าไปตรงนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ย เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไร ใครรู้ช่วยบอกฉันที เจ้าสกุล ไม่สามารถบอกได้ก็ย้อนดูเอา มันมีหนึ่งตัวใช่ไหมลงไว้ใช่ไหมมีไหม ไม่มีหา บอกคำเดียวนะสีแดงนะโดดได้ <laughs> มันกระโดดข้ามแล้ว มันลาก มันเกียร์มากเลยเนี่ยมันหลอกเรา ตอนนี้เราก็อัพไปแล้ว68ตัวแล้วก็ยังงงอยู่นะคะว่าไอตัวอ๋อเราได้แล้วเหรออ๋ออยู่นั่นเลย อ๋อไม่ใช่ <laughs> ใช่ตัวนี้ ประมาณกลางคือมันดูง่ายแต่ว่าตัวหาไม่เจอหรือ ไดโนเสาร์ก็ต้องอยู่นั่นใช่ไหม กลับไปหาไดโนเสาร์กัน โอ้ย หาไม่เจอประมาณกลางเนี่ย เอาคนกลับไปหากันเลย เราจะหาว่าตอนนี้กันมันจะ เอ้ย ไม่อ้อมโลก หรือตรงไปอย่างเดียว ใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรเม้นมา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  เล่นเกมตามได้ ตามทุกคนอะ ไม่กดติดตามก็เถอะ เป็นไรเพื่อน มีอะไร มีอะไร เพียงวะ เป็นไร ไม่มีของเหรอ เฮ้ยทุกคนเจอแล้ว ฮิ ให้กระโดดมากระโดดมานี้นะ อะไรอะ ทุกคนเราเจอแล้ว ขึ้นใหม่ได้ไหม อะไรได้บ้าง ไปไหนต่อทุกคน พาน้องไปหน่อย มองไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยในนี้มีปะ ทุกคนมันลงมาทำอะไร เชื่อตกใจ ตรงนี้เหรอเพื่อน เอ๊ะ เอ้ย ไปตรงไหนต่อ นี่ไงเจอแล้ว เจอแล้ว ก็อ่ะมีลาวาด้วยคน อ่ะเดินนะคะ ทำไมเรากดเดินแล้วมันกดไม่ได้ เย้เจอแล้ว หนังจิบจังเลย ให้แกทุกคนอะไรอ่ะ คือเราต้องหา ทางกลับใช่ไหม ถึงทางกลับแล้วใช่ไหมเย้กลับได้ โอ้ปะ ตามซอกต่อค่ะทุกคน What? อะไร คำมาที่นี่แล้ว ฮึบ น้องเริ่มไม่ไหวแล้วนะ อย่าตกนะทุกคน น้องเห็นอะไร อ้าว หมดแล้วเหรอไม่ใช่ กดจริง เหมือนมาแล้วพี่ว่ะถูกแหละ ไปดูกันว่าเหลืออะไร นี่ค่ะเราจะไม่อยากหาค่ะ เดี๋ยวสอบเหลืออะไรอีกเหลืออะไร ฉันเหลือไปโทรศัพท์อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกเหลือตัวนี้ อะไรตัวกี่ตัวเหลือกี่ตัว เหลือตัวสุดท้าย มาช่วยกันหานะคะทุกคน ตรงนี้ก็ไม่มีเอ้ยตกใจ ตรงไหนคะทุกคน หรือว่า ยังมีอยู่ด้านบนแล้วเราไม่ได้เก็บอ่ะ มาทุกคนลองขึ้นไปกันนะ ไม่เชื่อดูนี่ หลอกหลงกงเรามาให้เราหลงกง หลงกล หลงกง หลงกง อะไรอะ นี่อะไร อ๋อลายมัน อันนี้ก็คือวิ่งได้นะคะแต่มาแล้วมาวัง เรานั้นระวังอันนี้ห้ามลงตรงค่ะขึ้นไป เราจะเจออีกหนึ่งตัวลูกเก๋ไปแล้ว เราก็เดินไปได้โอเคอันนี้เรื่องช่องไหนวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนมาเดี๋ยวบอกมันมาตรงนี้นะ ไอ้เจ้าตรงนั้น มันแถวนั้นนะโอเคป่ะ แถวนั้นนะ เหมือนฉันเคยมายังอ่ะอ๋อ ตัวนี้ฉันเคยมาแล้วอ่ะ ฉันต้องกลับไปไหนวะ เฮ้ยโอเคไป เราต้องมีตัว เอ๊ะ ซอกมุมฉันต้องหาเจอ จนหามันเจอเอ้ย ได้ป่าวะได้ป่ะ ตามดูซอกหินนะคะทุกคน ฉันต้องมาตรวจสอบ มาทุกคน เนี่ย ยังไม่ได้ทำพูดเลยอันนั้นนะคะให้เราแบบเดินนะคะนี่ก็จะเป็น เอาง่ายๆด้านบนมันมีเหรอ มีเหรอฉันเก็บไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ใครรู้เจ้าไดโน ใครรู้นะคะว่าเจ้า ไดโนเสาร์อันนี้มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน ตัวสุดท้ายของเราแล้วค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนอยู่ตรงไหนเม้นมาด้วยนะคะ หายังไม่เจอเลย น้องเมนนี่เราโกรธนะ มาขอดูก่อนว่าเหลืออะไร แล้วก็น่าคำหมายว่ามันต้องอยู่ในไหน คันนะ ตัวเนี้ยตัวอะไร นั่นเนี่ย ตัวอะไรบ้างน่ะ ไม่รู้ว่า งั้นสำหรับวันนี้นะคะเราก็หาได้แค่ 69 ตัวเองครั้งหน้านะคะใครรู้ว่าตัวอะไรอยู่ตัวอะไร ไหนเลยหาไม่เจอเนี่ยเป็นสัตว์ เราก็จะ ไปหา ทุกคน บอกมาหน่อยสิเรายังไม่รู้เลยบอกหน่อยนะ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  บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายวันนี้ค่ะก็เป็นแค่เพียงเท่านี้ล่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน